เย้
เย
กลับมาแล้วนะคะยังคงอยู่กับรายการ
้
KPN LIVE สดแสบซีดติดขอบจอ
สดแสบซีดติดขอบจอนั่นเองใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้เราจะมาดูโชว์ของหนุ่มบี้กัน
ครับช่วงนี้ ใช่แล้วครับผมและตอนนี้หนุ่มบี้ของเราก็พร้อมแล้วนะครับกับซิงเกิลของเขานะครับที่ไปปล่อยมาที่เกาหลีนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับบี้วิกเตอร์ครับ
เย้ไปชมค่ะ
ยอดเลยครับบี้ครับโอ้โหมายังเท่เหมือนเดิม
เฮ้ย
อยากจะมีกระทบไหล่กับเขาบ้าง ครับผมสุดยอดมาก
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเวทีนี้นะเขาผลิตแบบว่าศิลปินคุณภาพมากๆจริงๆเหนื่อยไหมจ๊ะ
โอ้โหเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยซับหน่อยจ้ะซับหน่อย
ทำไมต้องเป็นเพชรล่ะฮะ
โอ้ยนี่เพื่อนรักผมครับโอ้ยวันนี้ผมบอกดีใจ
โอ้ครับผม
มาจาก
มาก
ดีใจฮะ
รุ่นเดียวกันปีเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆก็แอบเกรงนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เคยแบบว่าปกติก็คือจะไปนั่งสัมภาษณ์ด้วยกันแต่วันนี้ต้องมาสัมภาษณ์เพื่อน
อ๋อ
อ่าฮะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราให้บี้ไปพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับบี้กันต่อเลยดีกว่า
เดี๋ยวขอสอนท่านิดนึงขอท่านิดนึง KPN Live ของเราอันนิดนึงนะพร้อมกันนะ
เอาสอนท่าก่อนใช่ใช่ท่า ของพวกเราใช่แล้ว
เดี๋ยว
5 6อะไร
มือ
มือ
มือเอาไหนมือไหนก็ได้ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
แล้วแต่เลยค่ะมือขวาก็ได้มือซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้อ่ะ1 2 3 KPN Live
แค่เป็นลายสด
สดแสบซีดตบตัวค่ะติดขอบจอพร้อมนะอีกรอบนึงนะ
แสบซีด ตบตัวติดจอโอเคนะ
ไม่เสร็จ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งกับรายการ KPN Live
แค่เป็นลายสดแสบซี
สดแสบซี
ดติดขอบจอครับ